สวัสดีค่ะ ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลโพเก้าต้น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการลดปริมาณขยะในชุมชน โดยเฉพาะขยะอินทรีย์ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ จึงได้จัดทำกิจกรรมการเพิ่มมูลค่าจากขยะ โดยทำผ้ามัดย้อมผ้ามัดใจ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลโพเก้าต้น ได้จัดทำโครงการอบรมสร้างสิ่งประดิษฐ์จากขยะและวัสดุเหลือใช้ โดยมีวิทยากรจากศูนย์การเรียนรู้ อาร์ ซี ซี ตำบลโพเก้าต้น คุณรัติการ ฟื้นฟูไพศาล ประธานศูนย์การเรียนรู้ อาร์ ซี ซี ตำบลโพเก้าต้น สถานที่ดำเนินการ ศูนย์การเรียนรู้ อาร์ ซี ซี ตำบลโพเก้าต้น วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง เศษผ้าที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว สอง วัสดุเหลือใช้ในครัวเรือน เช่น ตะเกียบ ยางไม้เสียบลูกชิ้น ไม้ไอศกรีม ส้อมพลาสติก มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรก เราต้องตั้งน้ำสีจากธรรมชาติกันก่อน อย่างที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพเก้าต้น ได้จัดทำคือสีจากเปลือกฝาง สีจากน้ำขี้เถ้า สีจากสบู่เลือด สีจากเปลือกมะพร้าว เพื่อเตรียมรอไว้ ขั้นตอนที่สอง เราต้องมัดลายผ้าตามจินตนาการ แล้วแต่ทุกคนจะทำลวดลาย ซึ่งต้องนำอุปกรณ์ที่เหลือใช้ในครัวเรือนมาจัดทำให้เป็นลวดลาย ก่อนที่จะนำไปใส่ในภาชนะที่เราได้ต้มน้ำจากสีธรรมชาติ ทุกคนได้ทำลวดลายไหนบ้างมาดูกัน ขั้นตอนที่สาม นำผ้าที่มัดลายแล้วมาใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพเก้าต้น ได้จัดเตรียมไว้สี่สี แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่สีไหน เสร็จแล้วให้ทิ้งไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้สีติดผ้า ขั้นตอนที่สี่ นำผ้าขึ้นมาพักทิ้งไว้ ให้ผ้าหมาดๆ วางไว้บนภาชนะที่มีรู เพื่อให้น้ำได้ระบายออก ขั้นตอนที่ห้า จากนั้นให้เพื่อนๆแกะวัสดุที่นำมามัดผ้าไว้ออก ขั้นตอนที่หก เมื่อแกะวัสดุออกจากผ้าที่ย้อมสีแล้ว นำไปใส่ภาชนะที่มีน้ำปูนแดงหรือน้ำเกลือ ซึ่งน้ำของปูนแดงทำให้ผ้ามีสีเข้มขึ้น สีของน้ำเกลือทำให้ผ้ามีสีอ่อนลง ขั้นตอนที่เจ็ดเสร็จแล้ว เราก็จะได้สีผ้าสวยๆแบบนี้เลย